ฮัลโหลสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการก็หนูอยากอ่ะนะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมากินของหวานที่ดังมากๆในจังหวัดอ่างทอง นั่นก็คือจั้มบ๊ะทุกคนทุกคนรู้จักไหมว่าจั้มบ๊ะคืออะไร และหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าจั้มบ๊ะคืออะไร เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าจั้มบ๊ะนั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเลยไป คนความจริงแล้วอะร้านจั้มบ๊ะร้านเนี้ยจริงๆแล้วอะเขามีร้านเล็กๆ อยู่ตรง เมื่อก่อนเขาอยู่ตรงริมถนนเป็นร้านเล็ก ๆ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาย้ายมาแบบว่าเป็นเปิดเป็นร้านใหญ่ ๆ แบบนี้แล้วทุกคน นี่ทุกคนเมนูของร้านนี้นะเนี่ยมีหลายเมนูเลยทุกคน คือที่ร้านเขาจะทำเป็นรูปๆมาอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยสวยๆเลยทุกคน แล้วก็จะมีแบบว่าพวกเป็นขนมปังปิ้งอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม แต่เดี๋ยวเราจะสั่งจั้มบ๊ะมาให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ทุกคนตอนนี้ก็มาแล้วนะ ทุกคนอันนี้ก็คือชื่อเมนูว่าใจสั่งมานะทุกคน นี่เป็นรูปหัวใจเห็นปะน่ารักไหม คุยมาอีกแล้วค่ะ เราสั่งเป็น เขาเรียกว่าขนมปังปิ้งมาด้วย นี่ ทุกคนอันนี้เป็นอะไรนะชื่อเมนู Happy Christmas ทุกคน ว้าวต้นสน วันนี้เรามากับเพื่อนด้วยนะนี่ ชื่อชนะมน อริสา แล้วก็แซดเป็นแบบว่าคลิปแบบ reunion หน่อยทุกคนแบบว่าไม่ได้เจอกันครบแบบเนี้ยประมาณ2 ปีแล้ว ไม่ถึงประมาณปีกว่าปีไม่ถึงปีทุกคนจริงๆแล้ว
รายการตลกปะวะ
นี่เดี๋ยวเราก็จะรอเมนูอาหารมาให้ครบใช่ไหมแล้วก็จะเริ่มซิมให้ทุกคนดูแต่ว่าตอนนี้น้องเริ่มละลายหน่อยๆละเดี๋ยวรอแป๊บนึงละทุกคน นี่ทุกคนมาแล้วเมนูสุดท้ายกังหันสวัสดติ้ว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 เลยทุกคน จริงๆแล้วอ่ะทุกคนมันก็คือคล้ายๆปังเย็นมั้งใช่ไหมจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆปังเย็นแต่ว่า มันก็คือปังเย็นที่ทุกคนเรียกอะแต่ว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าจั้มบ๊ะถ้ามาที่นี่แล้วพูดว่าจั้มบ๊ะคนทั้งอ่างทองก็คือรู้จักว่าจั้มบ๊ะคืออะไร แต่ถ้าไปพูดที่นครปฐมที่เราเรียนไม่มีใครรู้จักเลยว่าคืออะไร แต่ว่าเพื่อนๆจะบอกว่ามันก็คือปังเย็นเนี่ยมันก็มีขนมปังข้างล่างเหมือนกัน แล้วก็เป็น น้ำปั่นใส่ลงมาแล้วก็จะมีพวกคอนเฟกต์แล้วก็ราดนมมาอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าจั้มบ๊ะอ่ะทุกคนทำไมอ่ะทุกคนแล้วว่าที่สำคัญอ่ะคือมันราคาถูกมากอันละ59เอาเองมี59 65แล้วก็70ราคาคือไม่เกิน100แต่เลยแต่ละอันทุกคนแล้วก็อันใหญ่มากอันเบ้อเร่อกินยังไงหมดอ่ะ นี่มากัน4คนแล้วก็แหละว่าสั่งมา3อันเพราะว่าอยากรู้รสชาติทุกคนมีไข่มุกด้วย ไข่มุกเหนียวนุ่มมากเอาไงทุกคนเดี๋ยวเราก็จะชิมให้ดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้เป็นรสอะไรนะ โกโก้ เขาให้มาพร้อมกับนมอันนี้นม หวานถูกใจ โอเคต่อไปอันนี้เป็นรสชาเย็นทุกคน หวานถูกใจ ต่อไปอันนี้เป็นรสอะไรนะชาไทยทุกคน อร่อยหมดทุกคน โอเคขนมปัง อร่อยมาก มีความสุขมากทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินก่อนนะทุกคน ร้านเขากว้างมากเลยนะ มีโซนข้างนอกด้วยเห็นไหมทุกคนนี่ ข้างนอกก็จะเป็น feel แบบว่านั่งริมถนนแบบนี้ แล้วก็มองนู่นมองนี่ได้สบาย แล้วก็มีโซนข้างในก็ร้านใหญ่มากเลย ทุกคนตอนนี้ก็คือรสที่อร่อยที่สุดนะสำหรับเราก็คือเป็นรสอันเนี้ยรสโกโก้ทุกคน เข้มข้นแล้วก็อร่อย เหมือนว่าตอนนี้เราสั่งไปเยอะเกินนะทุกคนไม่กินกันไม่ค่อยหมดอ่ะ ความจริงอะเราสั่งแค่ถ้วยสองถ้วยก็พอ แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูก็เลยแบบว่าสั่งมา นิดหน่อยเพื่อแบบว่าว้าวให้ดูว่าเป็นยังไงยังไงยังไงมันคืออะไรจั้มบ๊ะมันคืออะไร ถ้าสมมติว่าใครได้มาอ่างทองก็คือให้มากินแล้วก็สั่งว่าจั้มบ๊ะบะบะบะแบบนี้นะทุกคน ก็จะได้เมนูแบบนี้ออกมานะทุกคนจั้มบ๊ะบะบะบะเนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือสรุปแล้วว่าจั้มบ๊ะก็คือปังเย็น ปังเย็นก็คือจั้มบ๊ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้ว ใครสนใจอ่ะก็คือสามารถมาจอยๆได้ที่ร้านนะ ร้านอยู่ที่จังหวัดอ่างทองเลยทุกคน ถ้าใครสนใจก็ลองมากินที่อ่างทองดูว่าจั้มบ๊ะคืออะไร หรือว่ามันจะไม่เหมือนที่อื่นก็ไม่รู้นะทุกคนหรือว่ารสชาติมันอาจจะแบบแตกต่างกันอย่างนี้หรือยังไงก็ไม่รู้ทุกคน วันนี้ก็จบแค่นี้แหละทุกคน แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย